ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับทางร้าน นะครับว่ามีรถไถรุ่นไหนบ้างนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถตู้นะครับก็ติดตาม ลูกน้องด้วยนะครับ ว่าลูกน้องจะขนอะไรไปนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ จำหน่ายรถไถเล็กเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆ จะเป็นรถ เก่าญี่ปุ่น รถเมืองไทยนะครับ แยกได้ทุกชิ้นนะครับ เต็มคันก็ขายนะครับค่อนคันก็ขายนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเราก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านไม่ว่าท่านจะมาเหนือใต้ออกตกนะครับ Sarot Thodsaporn กับทีมงานร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่าน ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับมีทั้งรถเพลาเดียว2เพลานะครับตู้แอร์ไม่ตู้แอร์และคูโบต้าบ้านเราและอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเดี๋ยวผมขับรถพาชมนะครับ รับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีปิกอัพหรือ6ล้อนะครับอยากได้รถไถครับเอามาตีเทิร์นกับผมครับ สาโรจน์รับหมดนะครับถ้าราคาได้นะครับ แล้วก็ขายของออกไปรับประกันคุณภาพนะครับ จากตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับรอบๆนะครับ นี่ครับผมขับรถตู้นะครับ ก็อัดคลิปในรถตู้ด้วย นี่ครับ แต่ก็เรื่องอะไรเก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่นเนี่ยคนละราคานะครับ ของผมจำได้นะครับไม่ต้องกลัว เก่าญี่ปุ่นคือเก่าญี่ปุ่นเก่าบ้านคือเก่าบ้านนะครับของผม อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับโรตารี่เก่าญี่ปุ่น มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ นี่ครับอิซูซุบ้านเราก็มีนะครับนี่ครับ เยอะครับ นี่ ครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย Sarot Thodsaporn ถอดขายได้หมดนะครับ นี่ผมอัดในคลิปอยู่ข้างในรถตู้นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ นี่ครับอะไรใหม่ของแฟนหมูก็มีนะครับ 0848821716 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโกดังข้างหลังอีกนะครับ นี่ครับ นี่เลย นี่เลยครับ หลายรุ่นครับ หลายยี่ห้อเลยครับแยกทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับรับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรับตีเทิร์นเอาปิกอัพ ด้วยนะครับแล้วก็6ล้อด้วยครับไม่ว่ารถท่านจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์สารถรับหมดนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับขอบคุณครับ